สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตร3ตัวตรงลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณมาชมกันสำหรับแนวทาง งวดวันที่ 2 สิงหาคม 2567 ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสถิติย้อนหลังนะที่ผมทำให้ดูนะครับใน3งวดได้ผ่านมาเรามาดูครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้นะครับ คำนวณได้048นะครับทำได้048นะครับซึ่งจะมีอยู่ใน8ชุดนี้ครับ ผลที่ออกคือ5048นะครับหลักร้อยที่ได้ในงวดแรกนะครับทำได้0กับ1นะครับหลัก10ทำได้3กับ4หลักหน่วยทำได้8 6นะครับนำมาจับชุด3ตัวนะครับได้048นะครับ ผลที่ออกคือ5048นะครับ ก็จะเข้า3ตัวตรงแบบนี้นะครับก็ถูกเป็นงวดแรก ต่อมาครับงวดที่2นะครับหลักร้อยคำนวณได้90หลัก10ได้78หลักหน่วยทำได้75ครับ ชุด3ตัวที่ทำได้จะเป็นชุด075ครับจะมีอยู่ใน8ชุดนี้ครับ ผลที่ออกคือ4075ก็ อาจจะมาแบบนี้ครับก็ถูกเป็น2งวดนะครับ งวดที่3นะครับหลักร้อยได้5กับ6ครับหลัก10ได้6กับ7หลักหน่วยได้6 4นะครับนำมาจับชุด3ตัวนะครับได้6 6 4คือจะเป็นชุดนี้ครับ เลขที่ออกคือ3 6 6 4นะครับ ก็เข้า3ตัวตรงนะครับถูกเป็น3งวดติดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่4ที่ผมจะมาจัดให้ลุ้นกันนะครับสำหรับ SCP ตามอยู่เนาะ ท่านที่สนใจนะสูตร3ตัวตรงเราพัฒนาสูตรนี้เราก็มาดูวิธีคิดกันครับเรามาดูกันครับว่าสูตรนี้เดินมาแล้ว3งวดติดจริงไหมนะครับงวดแรกครับตัวอย่างที่ทำได้นะครับในงวดแรกนะอันนี้จะเป็นสถิติย้อนหลังเนาะซึ่งผมก็จะคำนวณ ย้อนหลังให้ดูกันนะครับตั้งแต่ในงวดแรกนะครับที่ทำได้เนาะ048ครับ ก็จะเริ่มคำนวณนะในงวดที่ออก9 1 4 3 2 4ครับจะเริ่มในงวดนี้นะครับ เรามาดูสูตรแรกครับเป็นสูตรหลักร้อยนะครับ วิธีคิดสูตรที่1ครับซึ่งจะใช้ต้องเป็นหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักสิบบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกที่3คงที่ครับ8บวก1ได้9 9บวก4 13บวก19 19บวก4 23 27บวก3 30เนาะใช้เฉพาะตัวท้ายนะได้ตัวแรกที่0ทีนี้บวกที่1ครับได้1 0กับ1ซึ่งเป็นเลขเด่นหลักร้อยนะครับในงวดแรก นะที่ทำได้ครับต่อมาครับสูตร2เป็นสูตรหลัก10นะครับงวดแรกได้3กับ4ครับเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ นำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกที่1คงที่ครับ8บวก4 12บวก1 13บวกที่1เป็น4อันนี้คือหลัก10อีกได้ทำได้3กับ4ครับ ต่อมาครับสูตรที่ 3 เป็นสูตรหลักหน่วยครับจะเป็นแบบคู่คี่ครับได้86ในงวดแรกนะครับวิธีก็นำหลัก หมื่นบวกกัน1ครั้งครับหลักพันบวกกัน3ครั้ง แล้วก็บวกด้วย5คงที่ครับ1บวก2ได้3 3บวก5คงที่ได้8นะครับบวกเพิ่มอีก8แต้มเป็น6อันนี้คือหลักหน่วยที่ได้ครับดิน86ทีนี้เราก็นำมาจับชุด3ตัวด้วยครับได้ดังนี้ครับ0 3 8 0 3 6 0 4 8 0 4 6ครับ เลขชุดที่มี1ก็จะเป็น1 3 8 1 3 6ครับ1 4 8 1 4 6ผลที่ออกจะ3 2 4คือ5 0 4 8นี่คือสูตรคำนวณ3ตัวตรงลาวพัฒนานะครับ ก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ0 4 8ก็จะมีมาแบบนี้นะตรงๆนะครับ ต่อมาครับ สถิติงวดที่2นะครับ งวดที่2ครับหลักร้อยนะครับได้90นะครับ หลัก10ได้78หลักหน่วยได้75ครับเราก็มาลองคำนวณดูครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบลงกันนะหลักร้อยนะวิธีที่นำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักพันบวก1ครั้ง หลัก ร้อยบวกกัน2ครั้งหลักสิบบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวกด้วย3คงที่ครับ8บวก7 15บวก5 20 28 36บวก3กับ39ได้ตัวเลขคือ9ครับบวกเข้าไป1เป็น0อันนี้คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่2ทำได้90ครับ ต่อมาครับหลัก10นะที่ทำได้งวดที่2ทำได้7กับ8ครับ วิธีคิดสูตร2ครับนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ8บวก8เป็น16บวก1คงที่ได้17ได้ตัวเลขคือ7บวกด้วย1เป็น8นี่คือหลัก10ที่ได้ครับทำได้7 8ต่อมาครับหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยงวดที่2นะครับทำได้7กับ5ครับ วิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้ง แล้วก็บวกด้วย5คงที่ครับ7บวก5เป็น12บวก5คงที่17บวกเพิ่มอีก8ได้5 7 5ครับดินหลักหน่วยเนาะ นำมาจับชุด3ตัวนะครับเลขชุด ที่มี9ก็จะเป็น9 7 7นะครับ9 7 5ทำได้9 8 7ครับ9 8 5ครับ เลขชุดที่มี0นะครับก็จะเป็น0 7 7 0 7 5ครับ0 8 7 0 8 5เลขที่ออกเราจะ5048 4 0 7 5ครับ ซึ่งในงวดนั้นเนาะจะมีสูตรที่ทำได้075เข้าตรงๆนะครับในงวดนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมมานำเสนอดูก็จะเป็นสูตรใหม่เนาะ นี่ครับก็จะเข้า3ตัวแบบนี้นะครับ ก็ถูกเป็น2งวด ต่อมาดูสถิติงวดที่3ครับสูตรนี้ทำได้6 6 4นะครับหลักร้อยได้5กับ6นะครับแล้วก็มาลองคำนวณดูครับ มาเริ่มกันที่หลักร้อยเนาะงวดที่3หลักร้อยทำได้5กับ6นะครับ5กับ6เด่นหลักร้อยนะครับ วิธีคิดครับนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลักหมื่นบวก1ครั้งหลักพันบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักสิบบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกด้วย3คงที่ครับ0บวกกัน2ครั้งมีค่าเป็น0บวก9ได้9 9บวก4ได้13บวก4 17บวก5 22 25ครับ บวกกันแล้วได้ตัวได้คือ5บวกไป1เป็น6อันนี้คือหลักร้อยได้งวดที่3ได้5กับ6ครับต่อมาครับหลัก10วิธีคิดครับนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ5บวก1คงที่ได้เลยครับเป็น6บวกเพิ่มเป็น1เป็น7ได้6กับ7นี่คือหลัก10ที่ได้ครับต่อมาครับหลักหน่วยครับงวดที่3ได้6 4นะซึ่งได้เลขคู่นะครับทั้ง2ตัวนะวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกัน1ครั้ง หลักพันบวกกัน3ครั้ง แล้วก็บวกด้วย5คงที่ครับ9บวก2ได้11บวก5คงที่ได้16บวกเพิ่มมี8แต้มเป็น4ได้6กับ4นี่คือหลักหน่วยที่ได้ครับ ทีนี้ก็นำมาจับชุด3ตัวได้ดังนี้5 6 6 5 6 4ครับได้5 7 6 5 7 4ทำได้6 6 6 6 7 6 6 6 4 6 7 4เลขที่ออกถ้าจะ075คือออก5 3 6 6 4นะครับ ออก3 6 6 4นะครับสูตรนี้เป็นสูตร3ตัวตรงนะครับก็เข้าได้ในชุดนี้ครับได้6 6 4ซึ่งจะมีมาแบบนี้ครับตรงๆนะครับ สถิติสูตรนี้ที่ผมมาคำนวณย้อนให้ดูก็3งวดติดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4นะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้เราก็มาดูกันครับ เรามาดูกันครับหลักร้อยงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับสำหรับงวดวันที่2สิงหาคม นะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรได้เป็นสูตรหลักร้อยนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวกกัน1ครั้ง หลักพันบวกกัน1ครั้ง หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักสิบบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกด้วย3คงที่ครับ2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7 7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้11 15 18 นะครับได้ดูได้คือ8บวกเพิ่มอีก1เป็น9ครับงวดนี้ครับหลักร้อยทำได้8 9ต่อมาครับหลัก10เนาะ วิธีคิดหลัก10ครับนำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ2บวก4เป็น6บวก1คงได้7บวกเพิ่มอีก1เป็น8ได้7 8นี่คือหลัก10ที่ได้ครับต่อมาสูตร3เป็นสูตรหลักหน่วยครับนำหลัก หมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้งบวกด้วย5คงที่ครับ2บวก6ได้8 8บวก5 13ขออภัยครับ หลัก พันนะบวกกัน3ครั้งเป็น9ถูกไหมครับ หลักหน่วยเนาะวิธีคิดก็ใช้หลัก หมื่นบวกกัน1ครั้งหลัก พันบวกกัน3ครั้งก็จะเป็น9ครับ2บวก9ได้11บวก5คงได้เป็น6นะครับได้ตัวได้ก็จะเป็น6นะครับ ทีนี้บวกเพิ่มไป8แต้ม6บวก8เป็น4นะครับได้6กับ4นี่คือหลักหน่วยที่ได้ครับ เราก็นำมาจับชุด3ตัวได้ดังนี้ครับ876 874 886 884นะครับเลขชุดที่มี9ก็จะเป็น976 974 986และ984นะครับซึ่งจะอยู่ที่8ชุดนะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับถ้าเราชอบสูตร3ตัวตรงเราพัฒนาสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ ถ้าเกิดสูตรนี้เข้าเราสามารถที่นำไปคำนวณต่อได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นที่มาที่ไปนะของตัวเลขนะที่เราเห็นเนาะใน3งวดแรกที่ผมมาย้อนหลังให้ดูกันนะครับซึ่งใน3งวดแรกที่ผ่านมาซึ่งสูตรก็จะมีมาแบบนี้เลยนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ซึ่งใน8ชุดนี้ครับที่น่าลุ้นนะสำหรับงวดนี้นะครับเราจะเป็นเลขชุด976นะครับ976เป็น876นะครับ2ชุดนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ คิดอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์กันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ